ตำบลบางลาย อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตร ประกอบด้วย สิบ หมู่บ้าน หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด หลังคาเรือน มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน มีหน่วยงานราชการประกอบด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลบางลาย สถานีตำรวจภูธรบางลาย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางลาย มีวัดห้าแห่ง โรงเรียนระดับประถมศึกษาสามแห่ง โรงเรียนขยายโอกาสหนึ่งแห่ง โรงเรียนมัธยมศึกษาหนึ่งแห่ง ภายในตำบลมีร้านขายของชำ สี่สิบเจ็ด ร้าน ร้านอาหารปลอดภัย สิบห้า ร้าน แผงลอยจำหน่ายอาหาร ยี่สิบ แผงลอย ตลาดนัดหนึ่งแห่งเปิดจำหน่าย สาม ครั้งต่อสัปดาห์ สถานบริการเสริมความงาม ห้า แห่ง ประชากรประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลัก และอาชีพรับจ้างเป็นอาชีพรอง ประชาชนมีความเสี่ยงที่จะได้รับผลิตภัณฑ์สุขภาพอันตรายจากร้านขายของชำ ตลาดนัด ร้านอาหาร แผงลอย วิทยุชุมชน อินเทอร์เน็ต หรือจากการฝากญาติซื้อจากพื้นที่อื่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางลาย ได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด แห่งของพื้นที่เป้าหมายโครงการ การจัดการความรู้เพื่อการพัฒนางานคุ้มครองผู้บริโภคด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพในชุมชน พื้นที่เขตสุขภาพที่สาม ซึ่งดำเนินการโดยศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่สามนครสวรรค์ โดยได้รับทุนอุดหนุนการทำกิจกรรมจากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ โดยเริ่มต้นจากนักวิชาการจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางลาย อสม.สังกัดโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางลาย รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางลาย นักวิชาการจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบึงนาราง และเภสัชกรจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตร เข้าร่วมการประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินโครงการดังกล่าว เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อทำความเข้าใจการทำกิจกรรมต่างๆ ภายใต้โครงการร่วมกัน จากนั้น ไได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีและองค์ความรู้ การใช้ชุดทดสอบอย่างง่ายและการใช้งานฐานข้อมูลหน้าต่างเตือนภัยสุขภาพ จากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่สามนครสวรรค์ ในการอบรมหลักสูตร อสมวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน นำความรู้ที่ได้จากการอบรมมาใช้เพื่อการเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหาผลิตภัณฑ์สุขภาพอันตรายในพื้นที่ ผ่านกระบวนการทำงานสามทอ ประกอบด้วย ท้องทุ่ง ท้องถิ่น และท้องที่ ผ่านการทำงานของชมรมคุ้มครองผู้บริโภคตำบลบางลาย
ของงานคุ้มครองผู้บริโภคของตำบลบางลายเนี่ยแบ่งเป็นสามเรื่องใหญ่ๆนะคะ ของเรา เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของเรื่องผลิตภัณฑ์สุขภาพหรือเรื่องอาหารปลอดภัย นะคะแล้วก็เรื่องที่สองก็ดูเรื่องตลาดนัดร้านค้าในชุมชนนะคะเรื่องเช่นอาหารปรุงสุกแล้วก็ตลาดนัดงานของงานคุ้มครองผู้บริโภคของเราเนี่ย จากจากที่เราทำมาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทำตามนโยบายอย่างเดียวเนาะแล้วก็ไม่ได้ทำตามใจที่เราอยากทำคือเราทำตามปัญหา ว่าพื้นที่เรามีปัญหาเรื่องอะไรปัญหาก็มาจากการทำแผนที่ทางเดินยุทธศาสตร์ของงานคุ้มครองผู้บริโภคของเรา โดยมีแผนปฏิบัติงานทุกปีนะคะ ภาคีเครือข่ายที่ร่วมทำงานของเราเนี่ยจะมีหลากหลายภาคีนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะคะ โรงเรียนแล้วก็มีอย.น้อยร่วมด้วยแล้วก็
อสมค่ะ
ตำรวจนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้นำชุมชน
ผู้นำชุมชน แล้วก็จะเป็นอบต.แล้วก็จะเป็นเจ้าหน้าที่สสออำเภอที่มาเป็นภาคีเครือข่ายและอีกส่วนหนึ่งก็คือพระพุทธศาสนาก็คือวัดเนาะ
แล้วก็เจ้าหน้า ค่ะวัดค่ะ
วัดอีกแห่งหนึ่งที่ที่มาเป็นภาคีเครือข่ายในการทำงานร่วมกันเราได้แบ่งทีมการทำงาน กันนะคะโดยส่วนหนึ่งก็จะเป็น ไปดูเรื่องร้านชำในชุมชนก็จะมีทีมที่เป็นไปลงตรวจร้านชำชุมชน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นทีมที่ไปดูเรื่องตลาดนัดแต่เวลาไปดูตลาดนัดนั้นเราก็จะแบ่งทีมกันออกเป็นสามทีมทีมที่หนึ่งก็จะดูเรื่องมาตรฐานร้านต่ำกว่าเกณฑ์แล้วก็ดูเรื่องตาชั่งนะคะ ทีมที่สองก็จะดูเรื่องร้านกิฟต์ช็อปเรื่องเครื่องสำอางสินค้าอันตรายนะคะแล้วก็ทีมที่สามจะเก็บตัวอย่างแล้วก็ตรวจอาหารสารปนเปื้อนสารปนเปื้อนเราก็จะตรวจที่ร้านตลาดนัดหน้าตลาดนัดโดยใช้ นวัตกรรมก็คือตะกร้ามหัศจรรย์ลงไปไปช่วยด้วยนะคะแล้วก็มีกิโลที่เป็นกิโลกลางไปทดสอบมาตรฐาน กิโลนะคะในพื้นที่ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ทำก็คือไปดูร้านชำเนี่ยในพื้นที่เนี่ยทีมร้านชำเนี่ยเราจะมีทีมก็คือมีตำรวจ มีผู้นำชุมชนมีอบต.แล้วก็มีทีม คุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยลงไปทำงานร่วมกัน
ค่ะจากการทำงานที่ผ่านมานะคะ เราจะทำงานแบบมีกระบวนการนะคะ เราเริ่มจากการแต่งตั้งคณะกรรมการก่อนนะคะ แต่งตั้งคณะกรรมการแล้วก็มีการ สำรวจข้อมูลนะคะว่าเราพบปัญหาอะไรในชุมชนของเรา จากนั้นเรามีการคืนข้อมูลสู่ชุมชนนะคะ แล้วก็จัดการปัญหา โดยเราใช้หลักกลยุทธ์ของเรานะคะ ก็คือ สาม อาร์ สอง เอส หนึ่ง อี นะคะ ในการทำงาน R ที่หนึ่งก็คือการค้นหาปัญหาในชุมชน เมื่อพบปัญหาแล้วเนี่ยเราก็มีการคืนข้อมูลสู่ชุมชนนะคะ แล้วก็มีการ ที่สามก็คือจัดการความเสี่ยงนะคะ ก็คือเรามาพบปัญหาแล้วคืนข้อมูลสู่ชุมชนแล้วเราก็แก้ไขปัญหานะคะสำหรับ สอง เอส นะคะ ก็คือการฝึกทักษะให้กับทีมของเราเนี่ยทุกคนนะคะ ฝึกทักษะทุกปีเพื่อให้ทีมของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งแล้วก็ความชำนาญในการใช้ชุดทดสอบ แล้วก็ R ที่สองก็คือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เรามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในอำเภอของเรา โดยตำบลของเราเนี่ยก็จะ เป็นตัวแทนไปประกวดในชมรมนะคะคือ E หนึ่งนะคะก็คือ การสื่อสารแล้วก็ประชาสัมพันธ์ในการทำงานของเรานะคะ
ทำงานชุมชนเหมือนเป็นไปสร้างความเชื่อถือให้กับคนในชุมชน โดย คนในชุมชนหรือร้านค้าเนี่ย เขาไม่ให้การยอมรับเนาะกับเรา เพราะว่าคิดว่าเราไม่มีความรู้ แต่ที่ผ่านมาเราได้เข้าร่วมอบรมกับศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ โดยโดยการใช้ชุดทดสอบเนี่ยเราสามารถเอาชุดทดสอบเนี่ยมาทดลองใช้ให้คนในชุมชนหรือร้านค้าเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยได้เห็นถึงผล
ผลลัพธ์
ผลลัพธ์ที่ที่จริงแล้วก็ อ่าอ่าที่มันเป็นเที่ยงที่เห็นเห็นผลได้ง่าย แล้วก็ สามารถบอกเขาได้ว่าอ่าอย่างสารบอแรกเนี่ยที่ที่ผ่านมาที่เราตรวจกันเนี่ย พบไม่พบเนี่ยเราสามารถบอกผลให้เขาได้ได้เลย แล้วก็สะดวกกับการพกพาด้วย แล้วคนในชุมชนก็หันมายอมรับ เพราะว่าเราตรวจให้เขาเห็นจะๆเลย แล้วก็คนในชุมชนเริ่มเริ่มหันมาตระหนักในการเลือกซื้อสินค้ามากขึ้น ที่ผ่านมาเนี่ยคิดว่าชุดทดสอบเนี่ยสามารถช่วยเราได้มากในการทำงานนะคะ แล้วก็สะดวกกับการพกพาเนาะ ได้ใช้ก็คือ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะไม่รู้เพราะว่าว่าอันไหนที่เป็นสินค้าที่ ได้รับการแจ้งจากจาก ของสำนักงานสาธารณสุขนะคะ จากที่เราใช้เนี่ยเราตรวจพบสินค้าอันตรายเนี่ยเราสามารถเข้าไปดูในหน้าต่างเตือนภัยได้
ว่าเขามีการแจ้งเตือนหรือยัง แต่ว่าถ้าเรามีมีการแจ้งเตือนแล้ว เราก็ไม่ต้องส่งไปตรวจอีกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอันไหนที่เป็นตัวใหม่ที่เราสามารถตรวจเจอเนี่ย เราก็สามารถตรวจส่งตัวอย่างไปให้เขาตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เราก็
เพื่อยืนยันผลนะคะ
เพื่อยืนยันเครื่องมือหนึ่งเนาะในการทำงานของเราสะดวกแล้วก็ไม่ต้องรอให้เจ้าหน้าที่มาบอก แต่เราสามารถ ค้นหาเองได้โดยง่ายจากการใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ
ครับสวัสดีครับผมนายอภิเชษฐ์วราพิญญาพรนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางลายอำเภอบางลางจังหวัดพิจิตรครับ ในส่วนตัวแล้วนะครับให้ความสำคัญมากๆนะครับ ในการดูแลสุขภาพคนในชุมชนของตำบลบางลายนะครับ โดยพื้นฐานส่วนตัวแล้วนะครับเป็นคนเลือกซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดสินค้านะครับต่างๆจะดูฉลากก่อนอันดับแรกอันนี้จัดพื้นที่โซนหน้าอบตนะครับ ปลูกผักสวนครัวนะครับปลอดสารพิษนะครับเอาไว้ให้เจ้าที่พนักงานสมาชิกอบตองค์กรของเราได้รับประทานกันเพื่อปลอดภัยจากสารเคมีต่างๆในส่วนของ ชมรมอสมตำบลบางลายนั้นนะครับถือว่าเป็นชมรมที่มีความเข้มแข็งนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นชมรมที่สละเวลาส่วนตนทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะครับการพูดคุยนะครับว่าจะทำอย่างไรให้คนในชุมชนนั้น เอ่อเรียกว่าฉลาดซื้อฉลาดบริโภคนะครับผมในส่วนของ เรื่อง ผักนะครับทางอบตก็ส่งเสริมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับแล้วก็มีการเอานำผักทางอบตก็เขาเรียกว่า เพาะเพาะกล้าพันธุ์ผักต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นกะเพรานะครับคะน้าโหระพานะครับมะเขือผักต่างๆนะครับแล้วก็เพาะกล้าไว้แล้วก็แจกให้ชาวบ้านนะครับไปปลูกที่บ้านตัวเองนะครับ
ค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลบางลายนะคะ เกี่ยวกับงานคุ้มครองผู้บริโภคในพื้นที่นะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลบางลาย ก็ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การตั้งงบประมาณ รายจ่ายประจำปีในทุกๆปี นะคะ แล้วก็สนับสนุน สมทบเข้ากับกองทุนหลักประกันสุขภาพ พื้นที่ของตำบลบางลายนะคะ ก็อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ
ในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบึงนาราง เรามีส่วนช่วยในการสนับสนุนการดำเนินงานคุ้มครองผู้บริโภค ทั้งในระดับอำเภอแล้วก็ในระดับตำบล เราได้มีการ จัดทำแผนงานโครงการ ในการสนับสนุนในเรื่องของการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การสนับสนุนในด้านวิชาการในเรื่องของการใช้ ชุดทดสอบต่างๆ
สำหรับการ ทำงานพัฒนาศักยภาพเครือข่าย ของชมรมคุ้มครองผู้บริโภคของอำเภอบึงนารางนะครับในเรามีการพัฒนาศักยภาพของ แกนนำเครือข่ายโดยเริ่มจาก อบรมเพิ่มพัฒนาศักยภาพอสม ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการคุ้มครองผู้บริโภค โดยเน้นการฝึกทักษะเป็นหลัก การตั้งชมรมคุ้มครองผู้บริโภคก็เป็นเป็นการดำเนินงานที่มีความต่อเนื่องมีแผนงานโครงการร่วมกันโดย อาศัยพื้นที่เป็นหลักในการดำเนินงาน
สำหรับความช่วยเหลือที่ทำให้ชมรมคุ้มครองผู้บริโภคตำบลบางลายประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือในการร่วมทำแผนแล้วก็ร่วมปฏิบัติงานในพื้นที่จริงนะคะ ต้องมีการลงพื้นที่ร่วมกับชมรมตลอดเวลาในทุกกระบวนการนะคะ แล้วก็หากมีปัญหาหรือว่าส่วนขาดในเรื่องใดก็จะช่วยเสริมเป็นพี่เลี้ยงในเรื่องของวิชาการเพิ่มเติมให้กับชมรมนะคะ มีปัญหาก็หาแนวทางร่วมกันแก้ไข แล้วก็ขาดในเรื่องวิชาการเรื่องใดในเรื่องขององค์ความรู้หรือว่างบประมาณต่างๆ ก็จะมีการช่วยสนับสนุนเกื้อกูลให้ชมรมประสบความสำเร็จดำเนินการได้ไปด้วยดีค่ะ
ผลจากการดำเนินงานที่ต่อเนื่องและเข้มแข็ง ของชมรมคุ้มครองผู้บริโภคตำบลบางลายและภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ทำให้ได้รับรางวัลชนะเลิศ หน่วยงานที่มีผลการดำเนินงานคุ้มครองผู้บริโภคด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพในชุมชนยอดเยี่ยม จากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่สามนครสวรรค์ และเป็นต้นแบบการดำเนินงานคุ้มครองผู้บริโภคด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพในชุมชน ให้กับพื้นที่อื่นๆต่อไป